DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันปรนุชประนุชนะคะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมนวัตกรรม และสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพลินพินิตรมรนักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการ จากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ
ค่ะ พบกันทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะกับ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์จากสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ค่ะพวกเราพร้อมจะมาเสิร์ฟข้อมูลข่าวสารนะคะ และส่งมอบแรงบันดาลใจใหม่ๆ เพื่อจุดประกายความคิดสำหรับผู้ประกอบการไทยค่ะ โดยเฉพาะรายที่สนใจอยากจะค้าขายมีธุรกิจกับผู้ค้าต่างประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะคุณพลพิษเป็นข้อมูลของตลาดส่งออกที่ใหญ่อันดับต้นๆของสินค้าไทยค่ะ
อืม
นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา ถ้าพูดถึงสหรัฐนะคะ ตอนนี้ก็เจอทั้งศึกนอกศึกในหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ทำให้ตลาดเนี่ยปั่นป่วนอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะเจาะลึกในเรื่องของแนวโน้มของราคาสินค้าในสหรัฐกันค่ะ
อืม
ในช่วงที่ระบาดของโควิดนี้นะคะ สินค้าหลายอย่างเนี่ยมีแนวโน้มปรับราคาทั้งขึ้นทั้งลงนะคะ เราได้รวบรวมข้อมูลจากสื่อหลายสำนักนะคะมานำเสนอ ใครที่ค้าขายกับทางสหรัฐอเมริกานะคะ จะได้รู้ทางหนีทีไล่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้พิเศษจริงๆนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่สินค้าที่มีแนวโน้มจะมีราคาสูงขึ้นดีไหมคะคุณปอนุช
อืมค่ะค่ะ
ก็คือเรียกว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วกันนะคะ ตรงนี้เป็นข้อมูลจาก
ค่ะ
CNN Business and Market Watch นะคะเขารายงานมาค่ะว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในสหรัฐเนี่ยมีราคาเฉลี่ยที่แพงขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะไข่ไก่นะคะเขาบอกว่ามีราคาสูงขึ้นกว่าร้อยละ
ค่ะ
16.1 จากเดือนก่อนโอ้โห
อันนี้ก็คุ้นๆนะคะเหมือนกับที่บ้านเราอะนะคะใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะสงสัยนะว่าชาวอเมริกันเนี่ยเขาก็น่าจะมีความนิยมบริโภคไข่ไก่มากนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะสินค้าไข่นะคะสินค้าตัวอื่นก็มีราคาที่ขึ้นสูงเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าอย่างเช่นเนื้อวัวเนี่ยมีราคาแพงขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
3.3% เนื้อไก่ราคาสูงขึ้น
อืม
5.8% เนื้อหมูแพงขึ้น 3% เนื้อปลาสดเนี่ยนะคะก็แพงขึ้นเช่นกันนะคะประมาณ 4.2% ค่ะ
ค่ะ อืม ก็ขึ้นหมดนะเนาะอืม
รวมไปจนถึงผลไม้นะคะในภาพรวมเขาก็บอกว่ามันมีราคาสูงขึ้นนะคะ 1.5% ก็บทวิเคราะห์นะคะเขาบอกกันว่าสาเหตุที่
ค่ะ
ข้าวปลาอาหารหรือสินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาขึ้นสูงแบบนี้
ค่ะ
คาดกันว่าน่าจะเป็นมาจากคำสั่งให้ประชาชนต่างๆเนี่ยนะคะ
อืม
stay at home นะคะ
ค่ะ
จากรัฐต่างๆนะคะรวมไปทั้งร้านอาหารต่างๆก็ถูกสั่งปิดชาวบ้านหรือว่าผู้คนเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกนะคะก็เลยต้องทำอาหารทานกันเองที่บ้านแล้วก็มีความต้องการที่จะมีการสต็อกวัตถุดิบกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ราคาสินค้าก็เลยมีการขยับขึ้นตามมาค่ะ
อืมดิฉันได้ข่าวว่าจริงๆเรื่องกระดาษทิชชู่เขาก็ขาดแคลนเนาะอืม
ใช่โอ้โหเห็นภาพข่าวคือไป เรียกว่าไปแย่งกันซื้อสต็อกกันไว้ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ใช่ แต่ว่าก็มีแบบผู้ประกอบการในอเมริกานี่ก็ฉลาดนะคะ ก็คือเอาไอ้ตัวกระดาษชำระเนี่ยนะคะมาเป็นของแถมในการขายสินค้าบางรายการนะคะ
อ๋อเป็น แรงจูงใจ
ใช่
ก็มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ เขาชื่อว่า Gorilla Tacos นะคะของ USA เนี่ยนะคะเขาได้มีการเปิดตัวสินค้ามาตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Emergency Taco Kit ค่ะ โอ้โห น่าสนใจมากนะคะ ข้างในเซตนี้นะคะ ก็เป็นเซตทาโก้เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเขามีการจัดพวกวัตถุดิบนะคะ อย่างเช่น มีเนื้อไก่อบนะคะ มีเนื้อย่าง มีซาลซ่ามา1กระปุกนะคะ มีแป้งทอร์ติยา พวกนี้เป็นวัตถุดิบสำหรับการทำทาโก้นะคะ แต่แบบต้องทำเองที่บ้านนะคะ แบบ DIY แล้วที่สำคัญนอกจากรูปแบบสินค้าจะมาเป็นเซตที่แตกต่างจากเดิมแล้วนะ เขายังมีโปรโมชั่นด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะเด็ดสุดนะคะ ตามสถานการณ์โควิดเลยนะคะ ก็คือซื้อทาโก้นะคะ แถมกระดาษชำระ 4 ม้วนด้วยค่ะ โอ้โห เรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะ ยอดขายพุ่งนะคะ ไม่รู้ว่าอยากกินทาโก้หรือว่าอยากได้กระดาษทิชชู่กันแน่ค่ะ
ใช่อันนี้เรากลับมาที่เรื่องของแนวโน้มกันต่อค่ะรายการต่อมานะคะสินค้าที่มีแนวโน้มราคาแพงขึ้นเนี่ยก็เหมือนเมืองไทยอีกแล้วค่ะ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นตัวหน้ากากอนามัยหรือเปล่าคะ
บ้านเราทิชชู่ยังไม่มีปัญหาเนาะ
ค่ะ
ใช่เลยค่ะเขาเรียกว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะนะคะ Personal Protection Equipment หรือว่า PPE ค่ะเช่นพวกหน้ากากอนามัยนะคะถุงมือต่างๆนะคะรวมถึงพวกน้ำยาฆ่าเชื้อโรคอย่างเจลล้างมือนะคะหรือว่าสเปรย์ฉีดป้องกันเชื้อโรคอะไรพวกนี้นะคะที่ทั้งมีราคาสูงขึ้นแล้วก็ยังขาดตลาดอีกด้วยนั่นก็เพราะความต้องการสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการกักตุนสินค้านะคะอันนี้เป็นข้อมูลจาก CNBC และ New York Times ค่ะ
ค่ะมาดูรายการสินค้าที่มีแนวโน้มราคาลดอันนี้น่าสนใจ
อืมค่ะ
อันนั้นมีความต้องการสูงก็ขาดแคลนตลาดราคาก็ขึ้นสูงใช่ไหมคะอะไรเอ่ยที่แบบทำไมราคามันถูกลงในช่วงสถานการณ์วิกฤตแบบนี้นะคะ
อ่า ค่ะค่ะ อืม
อันนี้เป็นข้อมูลรายงานมาจาก
ค่ะ
Curve NY นะคะ เขาบอกว่าราคาบ้านและก็ค่าเช่าบ้านค่ะที่มีราคาตกลงอันนี้น่าสนใจ
อืม <laughs> อืม
ในช่วงของการระบาดโควิด -19 เนี่ยนะคะทำให้ความต้องการซื้อขายเช่าบ้านน้อยลงค่ะ
อืม
ราคาบ้านแล้วก็ค่าเช่าบ้านในสหรัฐเนี่ยก็เลยมีแนวโน้มลดลงด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
อย่างลาสเวกัสนะคะไมอามี่ ออร์แลนโด แต่ว่ายังยกเว้นในบางพื้นที่นะคะอย่างเช่น
นิวยอร์กนี่ไม่น่าใช่เนาะอืม
ใช่เลยค่ะ อย่างที่คุณประอรนุชพูดนะคะ นิวยอร์กเนี่ย ราคาค่าเช่าที่อะไรต่างๆ ก็ยังมีราคาที่แพงอยู่นะคะแม้ว่าจะเริ่มมีสัญญาณแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีเทรนด์ของการย้ายออกจากพื้นที่แออัดในตัวเมืองใหญ่แล้วก็ตามนะคะ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มีแนวโน้มราคาลดลงเหมือนกันทั่วโลกก็คือราคารถยนต์แล้วก็ราคาน้ำมันนะคะ
ใช่
JD Power นะคะรายงานว่ายอดขายรถใหม่ในสหรัฐอเมริกานะคะเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยลดลงถึง45%ค่ะจากเดือนเดียวกันเมื่อปีก่อน
โอ้โห ครึ่งหนึ่งฮวบเลยนะคะ
ใช่นะคะและยอดขายในเดือนพฤษภานี้ดูทรงแล้วก็น่าจะลงต่อเช่นกันค่ะอันนี้รวมถึงราคารถมือสองด้วยนะคะนั่นเพราะว่า
ค่ะ
คำสั่ง stay at home เนี่ยแหละค่ะทำให้ผู้คนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้รถยนต์เดินทางเหมือนปกตินะคะ บรรดาผู้ผลิตและก็ dealer ก็เลยแบบจัดโปรโมชั่นกันขนาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
ส่วนราคาน้ำมันเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ2เด้งนะคะจากสงครามราคาน้ำมันโลกก่อนหน้านี้เด้งหนึ่งนะคะแล้วก็มาเจอสถานการณ์โควิดเนี่ยเข้าไปอีกราคาก็เลยลดฮวบๆอะค่ะ
ฟังดูแล้วก็จะเหมือนบ้านเรานะคะพอตอนน้ำมันราคาลดลงเราก็ถูกล็อกดาวน์พอน้ำมันลดเราก็อยากจะขับรถไปไหนต่อไหนนะคะปรากฏอ้าวอดไปไปไหนไม่ได้นะคะไม่ค่อยจะได้เติมน้ำมันนะคะพอคลายปลดล็อกปุ๊บเราอยากจะไปเที่ยวไหนอ้าวดันราคาน้ำมันขึ้นซะแล้วนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะเอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Thai Trade Center ในนิวยอร์กนะคะหรือว่าสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนครนิวยอร์กของเราเองนะคะที่รวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งมาฝากให้คุณผู้ฟังในวันนี้นะคะใครค้าขายกับสหรัฐในช่วงนี้ก็คงจะต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านนะคะเพราะสถานการณ์เนี่ยก็ปั่นป่วนเหลือเกินนะคะทั้งโควิดแล้วก็ยังเรื่องการประท้วงนะคะยังไงก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้านะคะพบกับ
ค่ะ
EP ใหม่ๆจากเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะกับพอดแคสต์ที่จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มเติมวิทยายุทธด้านการค้าเสริมแกร่งให้กับผู้ประกอบการไทยพร้อมแข่งขันในตลาดโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะขอให้ธุรกิจของท่านเนี่ยมีออเดอร์เข้านะคะแบบไหลมาเทมาทุกท่านนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.ditp-design.com หรือสายด่วน 1169